ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B Active ส่วนประกอบด้วยสารสำคัญดังนี้ หนึ่ง แคลเซียม amino acid chelate สอง แอลไลซีน สาม คอลลาเจน สี่ แอลลิวซีน แอลไอโซลิวซีน และแอลวาลีน ห้า โคเอนไซม์ คิว เท็น หก Black Sesame Extract หรืองาดำ เจ็ด Ginseng Extract หรือโสม แปด Reishi Extract หรือเห็ดหลินจือ เก้า ตังกุย Extract หรือตังกุย มีคุณสมบัติช่วยดูแลสุขภาพดังนี้ กระดูกและฟัน ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกเสื่อม ต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ลดความเครียด ช่วยให้หลับสนิท ปรับ ขับ ซ่อม ฟื้นฟู เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายได้อย่างดี เสริมสร้างภูมิต้านทาน ฮอร์โมน เอนไซม์ต่างๆในร่างกาย มีคอลลาเจนเพปไทด์ ผิวพรรณสวยสดใสเป็นธรรมชาติ เพิ่มน้ำในข้อต่อของกระดูก ช่วยนำพาแคลเซียมเข้าดูแลกระดูกได้เป็นอย่างดี ทำให้ข้อต่อกระดูกเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์ เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อโครงสร้างของร่างกายยืนยาวอย่างยาวนานต้อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B Active B Active เท่านั้น